แบบนี้ใครๆก็พากันออกไปหาของหวานของเย็นรับประทานเพื่อความเย็นชื่นใจ แต่ของว่างดั้งเดิมที่นิยมรับประทานกันในช่วงเมษาหน้าร้อนแบบนี้ คงจะหนีไม่พ้นเมนูข้าวแช่ ที่หาทานได้ยาก ทั้งหอมเย็นชื่นใจ โดยเฉพาะข้าวแช่แม่ศิริ ร้านข้าวแช่เก่าแก่ที่ตั้งอยู่ในซอยไกรศรีถนนพระสุเมน เขตพระนคร ละแวกบางลำพูมานานกว่าหนึ่งร้อยปีขายกันมาตั้งแต่ปลายสมัยรัชกาลที่ห้าจนถึงปัจจุบัน โดยมีคุณอุ้มชาลิสาวิสุทธิสกล ทายาทรุ่นที่ห้า เป็นผู้สืบทอดความอร่อย
ปกติข้าวแช่คนมอญจะทำ ทำถวายพระเฉพาะหน้าร้อน
อื
อืมแบบเพื่อขอลูกชายอะไรอย่างเงี้ยสมัยก่อนอืมก็เลยคุณยายก็เลยทำถวายพระแล้วก็ลองมาทำขายดูซิว่าจะเป็นยังไงพอทำขายก็มีคนติดใจก็เลยขายมาจนถึงทุกวันนี้
ม อ๋อเหรอ ค่ะ อืม
แล้ว
ใช
อ๋อ
เดิมนี่ขายตรงตรง
่
แถวไหนอะคะ
ไหนครับ
ก็แถวนี้แหละแต่ก่อนเขาเป็นเขาเรียกว่าตลาดยอด
ตลาดยอด
คุณก็เกิดไม่ทันเหมือนกันใช่ตลาดยอดตลาดทุเรียนอืมแล้วก็คุณยายก็ขายมาตั้งแต่จุดตะเกียงขายเลย
เออ ฮะ ค่ะ
ข้าวแช่ร้านนี้เป็นข้าวแช่สูตรมอญแท้ๆที่มีความพิถีพิถันในการทำทุกขั้นตอน เริ่มตั้งแต่กระบวนการทำข้าวแช่ที่ต้องเลือกข้าวเสาไห้มาขัดล้างให้ยางข้าวออกจนได้เมล็ดข้าวที่ขาวสวย จากนั้นจึงนำมานึ่งให้สุก แล้วนำออกมาผึ่งไว้จนแห้งและเย็นตัวลง ส่วนน้ำที่ใช้กับข้าวแช่ใช้น้ำกรองสะอาด นำไปอบควันเทียนพร้อมลอยดอกมะลิที่ปลูกเองแบบไร้สาร อบน้ำไว้ข้ามคืนก็นำมาใช้ได้เวลาเสิร์ฟก็ตักข้าวใส่ถ้วย ใส่น้ำลอยดอกมะลิ จากนั้นใส่น้ำแข็งลงไปเพิ่มความเย็น รับประทานคู่กับเครื่องเคียงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นใช้โป๊หวาน ที่ใช้ใช้โป๊ฝอยผัดกับน้ำตาลมะพร้าวจนเหนียวเข้ากันดี ส่วนลูกกะปิทอด ใช้กะปินำไปผสมกับเนื้อกุ้ง กระชาย มะพร้าว และถั่วลิสงคั่ว รวนจนเหนียวเข้าเป็นเนื้อเดียวกัน จากนั้นค่อยนำมาปั้นเป็นก้อนแล้วชุบแป้งทอดอีกครั้ง ซึ่งกว่าจะได้ลูกกะปิทอดแสนอร่อย ต้องใช้เวลาทำข้ามวันข้ามคืนเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังมีหมูฝอยที่ใช้เนื้อหมูนำมาฉีกแล้วผัดกับเครื่องปรุงรสจนแห้งได้ที่ โรยหน้าด้วยกระเทียมเจียวและปลาหวาน โดยจะใช้ปลายี่สกต้มจนสุกแล้วเลาะเอาแต่เนื้อมาบดละเอียด นำไปคั่วกับมะพร้าวป่นปรุงรสเล็กน้อย คั่วประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมง จนเนื้อปลาเหนียว และพริกหยวกที่มีให้ลองชิมเฉพาะช่วงเดือนเมษายนนี้เท่านั้น โดยใช้พริกหยวกเนื้อบางนำมาแกะเอาไส้ในออก จากนั้นทำหมูทรงเครื่องปรุงรสยัดใส่เข้าไป แล้วนำไปนึ่งจนสุก แล้วทำแพโดยไข่นำมาห่อพริกหยวก เห็นหน้าตาดูน่าทานแบบนี้ แต่พอได้ลองทานแล้วบอกได้เลยว่าหอมอร่อย เย็นชื่นใจ คุ้มค่ากับการรอคอยจริงๆเลยละค่ะ ซึ่งหากคุณผู้ชมท่านไหนต้องการมาลองลิ้มชิมรสข้าวแช่แบบดั้งเดิม สามารถมานั่งรับประทานได้ที่ร้าน ราคาเพียงชุดละ ยี่สิบห้า บาท หรือซื้อกลับบ้านราคาชุดละ สามสิบ บาท เปิดขายทุกวันเวลา สิบนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาค่ะ